สวัสดีครับ ผมนายแม็คโคซิ่งนะครับ หรือเพจบ้านสวนวินัยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูเทคนิคการปลูกของ เพจบ้านสวนวินัยนะครับ ว่ามีสูตรการปลูกทุเรียนหมอนทองปลูกแบบไหน ไม่ให้ตายนะครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ เอานะครับ อันดับแรกนะครับ คือทุเรียนนะครับ ทุเรียนคือจะชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ คือถ้าน้ำขังปั๊บรากจะเน่าแล้วก็จะเป็นโรคเป็นรานะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนไม่โตหรือตายนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะพา มาดูเทคนิค บ้านสวนวินัยนะครับ ว่าปลูกแบบไหนนะครับ อันดับแรกคือ ก็ผมก็จะทำเป็นโคกนะครับ เป็นโคกให้สูงจากพื้นดินเดิมนะครับทำโคกเพื่อที่จะ ขุดนะครับ ขุดตรงกลางแล้วก็จะ เอาต้นทุเรียนนี้ไปปลูกนะครับ คือเราต้องทำโคกเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเป็นแอ่ง หรือก็ไม่ให้น้ำมันขังนะครับ ไม่ให้น้ำมันขังเพื่อที่จะรากมันไม่เน่าหรือไม่ขึ้นรานะครับ เราก็ต้องทำโคกให้สูงกว่าพื้นดินเดิมให้หนีน้ำนะครับ ชอบน้ำก็จริงนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ นะครับสำหรับต้นทุเรียนหมอนทองตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ตัวนี้ ในราคาที่ 250 บาทนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำการปลูก แล้วก็มีโคกก็จะกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็ทำการขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมไปให้มันพอดีกับดินที่อยู่ในถุงนะครับ เพื่อที่จะให้มีการระบายอากาศของต้นทุเรียนนะครับ ถ้าเรา ฝัง ดินตรงนี้ให้ถึงตรงนี้คือ มันไม่มีอากาศหายใจ มันไม่มีอากาศหายใจนะครับ มันก็จะทำให้ ต้นตายหรือไม่โตนะครับ นะครับอันนี้คือเราขุดหลุมแล้วเราก็ต้องวัดดูนะครับ ว่ามันพอดีไหม ตัวนี้คือ พอดีนะครับ พอดีคือดินคือจะอยู่เท่าโคกนะครับ เอาให้ดินที่อยู่ในถุง ตัวนี้นะครับ สูงเท่ากันนะครับ เพื่อที่จะมีอากาศถ่ายเทไว้หายใจนะครับ อันดับแรกคือพอดีแล้วนะครับ เราก็จะทำการแกะถุงนะครับ เดี๋ยวเรา แกะถุงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เราก็จะตัด ถุงดำตรงนี้ตรงตูดนะครับ เพื่อที่จะ ถ้าเราฉีกออกนะครับ กลัวดิน ที่อยู่ในต้นทุเรียนตัวนี้มันพังนะครับ เราก็ต้องตัดให้มันอยู่ทรงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัด นี่นะครับ เราก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ เราก็ต้องดูว่าทุเรียนตัวนี้นานยังนะครับ เราก็ต้องดูอันดับแรกนะครับ ที่สำคัญเลยจุดที่สำคัญเลยที่หลายคนปลูกแล้วไม่โตหรือตายนะครับ อันนี้คือมันไม่โตก็เพราะเราก็ต้องหารากคดนะครับ หรือว่ารากแก้วนะครับ เราต้องหาดูก่อนนะครับ นี่นะครับรากคดเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ตัดเลยครับ ตัดเลยไม่ต้องกลัวตายนะครับ ไม่ตายนะครับ ตัดราก ถ้าเราปลูกทั้งนี้เลย มันก็จะทำให้ต้นไม่โตนะครับ มันจะไม่โตเลยนะครับ อันนี้คือเราตัดทิ้งเลยรากคดนะครับ หรือรากแก้วตัวนี้เราตัดทิ้งเลย จุดสำคัญของการปลูกทุเรียนเลยนะครับ คือต้องตัดรากแก้วรากคดออกนะครับ นี่นะครับ หมดแล้วนะครับ รากคดตรงนี้คือหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ หมดแล้ว เราตัดที่มันคดหรือรากแก้วออกแล้วนะครับ แล้วก็ทำการวางลงในหลุม การที่เราปลูกทุเรียนคือไม่เหมือนต้นไม้อื่นนะครับ ถ้าต้นไม้อื่นคือเราต้องมีปุ๋ยรองก้นหลุมนะครับ ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์อะไรนะครับ รองก้นหลุม แล้วปลูกแต่ทุเรียนนี้คือ ถ้ารองก้นหลุมปั๊บมันจะทำให้ร้อนแล้วก็ทุเรียนก็อาจจะตายได้ แล้วก็ตายแล้วก็ไม่โตหรือก็ไม่โตนะครับ อันนี้คือเราขุดดินคือดินธรรมดาเราขุดปั๊บระวางเลยแบบไม่ต้องมีปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์รองก้นหลุมนะครับ ไม่ต้องมีเลยนะครับ คือเราปลูกเลยเราก็วางเลยนะครับ ตัวนี้วาง คืออันดับแรกคือการปลูกคือใบนะครับ ฝั่งใบตรงนี้นะครับ ต้องหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่นะครับ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกคือฝั่งนี้นะครับ หันไปทางทิศตะวันออกแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ดึงถุงขึ้นนะครับ ดึงถุงนี่นะครับ มันก็จะทำให้ดินที่อยู่ในต้นนี้ไม่พังนะครับ การที่เราตัดก้นถุงแล้วดึงขึ้นอย่างนี้มันก็ นี่เราก็ตัดออกนะครับ หรือฉีกออกเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องมีปุ๋ยรองก้นหลุมนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ค่อยใส่ที่หลังนะครับ ถ้าใส่เลยจะทำให้มันร้อนแล้วมันตายได้นะครับ แล้วก็ทำการกลบเลยนะครับ ขุดหลุมเสร็จคือกลบเลย ไม่ต้องมีการรองปุ๋ยอินทรีย์ ไม่ต้องมีการรองปุ๋ยก้นหลุมนะครับ นี่นะครับเราก็กลบ นี่นะครับ คือเราก็จะปล่อยตรงนี้นะครับ ให้เขามีอากาศหายใจนะครับ ถ้าต้นบางต้นคือเราจะถมให้มันมิด คือไม่มีอากาศหายใจนะครับ ถ้าอันนี้คือเราปล่อยให้มีอากาศหายใจ ต้นไม้คือจะได้โตนะครับ ถ้าทุเรียนคือเรากลบแล้วมันก็จะทำให้มันไม่โตนะครับ เพราะมันไม่มีอากาศถ่ายเท คือเราจะทำให้เป็นแอ่งนะครับ ให้มันเป็น slope แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำไม่ขังนะครับ นี่นะครับ slope เพื่อเวลาเรารดน้ำแล้วคือน้ำไม่ขังนะครับ เราต้อง slope เหมือนซาลาเปานะครับ slope เหมือนซาลาเปา แล้วก็ อย่ากลบคือดินให้เสมอตรงนี้นะครับ ตรงดินที่ติดกับต้นไม้คือ ให้มีอากาศนะครับ คือห้ามเอาดินกลบ นี่ก็ เป็นการปลูกเสร็จนะครับ ก็ พอเราปลูกเสร็จเราก็ทำการรดน้ำนะครับ คือทุเรียนถ้าเราซื้อมานะครับ เราต้อง เอามาไว้ตรง ที่ที่เราจะปลูกก่อนสัก 10 หรือ 10 ถึง 30 วันนะครับ อย่าเพิ่งปลูกนะครับ เราเอามาไว้เพื่อที่ให้เขาแบบ ได้มีเวลาพัก เพราะการขนส่งแต่ละครั้งคือเขาอาจจะบอบช้ำคือให้เขาพักฟื้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อย พอครบประมาณ 10 ถึง 30 วันเราค่อยเอามาปลูกนะครับ คือเราก็ช่วงเราปลูกเสร็จเราก็จะ ทำการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ รดน้ำทุกวันเช้าเย็นทุกวันนะครับอย่างสม่ำเสมอ ประมาณ 15 วันนะครับประมาณ15 วันรดน้ำสม่ำเสมอเลยพอเรารดน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็ จะ ดูนะครับว่ารากเขาเดินถ้ารากเดินคือถ้ารากเดินปั๊บเขาก็จะแตกกิ่งแตกยอดตรงนี้นะครับคือจะออกดอกใหม่อันนั้นคือพอกิ่งหรือดอกคือเขาแตกยอดปั๊บคือรากเขาฝังดินคือรากเดินแล้ว พอเราก็ดูว่ายอดกิ่งมันแตกออกมาปุ๊บรากเดินแล้วเราก็จะทำการเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเพราะรากเขาฝังดินแล้ว ก็ดูจุดสังเกตคือรู้ว่ารากฝังดินคือดูยอดนะครับยอดที่มันแตกออกใหม่ปั๊บเราก็จะทำการใส่ปุ๋ย แล้วเราก็รดน้ำ วันเว้นวันหรือ2 วันรดทีก็ได้ครับถ้ารากเขา ฝังดินแล้วนะครับเราแค่รดน้ำทุกวันแค่ช่วงประมาณ 10 ถึง 30 วันหรือช่วงที่ เขายังรากไม่เดินดินไม่ลงดินนะครับหรือยังไม่แตกยอดนะครับเราก็จะทำการรดน้ำก่อน พอมันเดินดินหรือแตกยอดปั๊บ เราก็ ทำการเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำวันเว้นวันนะครับหรือ2 วันครั้ง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมปลูกเสร็จผมก็จะรดน้ำครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพจ บ้านสวนวินัยนะครับก็ขอจบคลิปการปลูกทุเรียนหมอนทองนะครับปลูกยังไงให้เกิดไม่ตายนะครับหรือฝากติดตามดูด้วยนะครับว่าต้นนี้ จะรอด หรือไม่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการ เทคนิคการปลูกของบ้านสวนวินัยนะครับว่าปลูกแบบนี้นะครับปลูกแล้วจะรอดนะครับฝากติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม